สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์ การแพทย์แผนไทยสมุนไพร กับหมอพิเชษทาง YouTube Channel หมอพิเชษมีเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำ สิ่งที่ได้นำมาเล่าในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่อง
โรคทางจิตเวช
ซึ่งเมื่อเราเป็นแล้วเนี่ยเราควรจะนึกถึงโรคอะไรบ้าง เราควรจะกังวลอะไรบ้าง หรือเราควรจะดูแล หรือนึกถึงความเร่งด่วนในการรักษาอย่างไร ก็ติดตามชมกันได้เลยครับ
กลุ่มโรคประสาท neurosis พวกนี้รู้ตัวว่าป่วยไม่หลุดโลกไม่มีหลอนนะครับ กับกลุ่มโรคจิต psychotic disorder กลุ่มนี้มักจะหลุดโลกหลุดไปจากโลกความเป็นจริง มีหูแว่ว มีประสาทหลอน มีหลงผิดนะพฤติกรรมเบี่ยงเบนนะครับ กับกลุ่มที่สามคือกลุ่มโรคจิตที่เกิดจากร่างกาย นะจากสารเสพติดหรือยาเสพติด หรือปัจจัยที่มีพยาธิสภาพทางร่างกาย มีโรคเจ็บป่วยทางกายแล้วไปทำให้เกิดอาการ พวกนี้ก็เป็น organic mental disorder หรือ organic psychosis นะกลุ่มโรคประสาทเนี่ยหรือ neurosis เนี่ยก็อาจจะไปเจอกลุ่มโรควิตกกังวล ที่เรียกว่า anxiety disorder กลุ่มโรควิตกกังวลก็จะมีกลุ่มโรควิตกวิตกกังวลทั่วๆไป generalized anxiety disorder กับกลุ่มโรควิตกกังวลแบบ ตื่นตระหนก นะ panic disorder โรคที่สามเป็น phobia โรคกลัวแบบเฉพาะเจาะจงนะบางคนกลัวแมว บางคนกลัวแมงมุม นะบางคนกลัวที่สูง บางคนกลัว ที่กว้าง บางคนกลัวที่แคบ โรคที่สี่ของกลุ่มนี้ก็จะเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ โอ ซี ดี นะ Obsessive Compulsive Disorder ย้ำคิดย้ำทำ แล้วก็โรคที่ห้าก็จะเป็นโรคเครียดหลังเหตุสะเทือนใจ Post Traumatic Stress Disorder กลุ่มที่สองของกลุ่มโรคประสาทก็คือกลุ่มโรคซึมเศร้า Depressive Disorder ซึ่งอาจจะเป็นลักษณะ ซึมเศร้าเป็นหลัก Major Depression หรือโรคซึมเศร้าเรื้อรัง Dysthymia หรือไม่ถึงกับเป็นโรคอ่ะยังไม่ถึงกับเป็นโรคแต่มีอารมณ์ซึมเศร้าจากภาวะการที่อยู่ในช่วงการปรับตัวบางอย่าง ย้ายที่ย้ายงานนะเกิดการสูญเสียอะไรต่างๆแล้วก็ทำให้เกิดการปรับตัวที่ผิดปกติไปร่วมกับการมีซึมเศร้าอารมณ์ซึมเศร้า การมีอารมณ์ซึมเศร้าเขาเรียก adjustment disorder with depressed mood นะครับนี่ก็เป็นกลุ่ม โรคประสาทนะ เราก็จะคุยกันโรคต่อไปเลยแล้วกันนะครับโรคซึมเศร้านะ โรคซึมเศร้า depression เนี่ย ก็คือความผิดปกติของการที่หลั่งสารเคมีในสมองออกมา ก็ทำให้เกิดความ ผิดปกติทางอารมณ์ แล้วส่งผลให้พฤติกรรมของผู้ป่วยก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปจนมันกระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วมันทำให้คนเนี่ยไปมองโลกในแง่ลบนะฮะมองโลกในแง่ลบ มองโลกในแง่ร้าย แล้วก็เศร้าหม่นหมองหดหู่ เก็บเนื้อเก็บตัว รู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เคยชอบ สิ่งเคยรัก สิ่งที่เคยสนุก ไม่มีความสุข ซึ่งถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเนี่ย ก็อาจจะไม่แน่ชัด แล้วก็เจอได้ทุกเพศทุกวัย ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ อาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ก็ได้ นะ คนไข้ที่มีญาติใกล้ชิด ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย นะ ก็มีโอกาส นะ มีโอกาสที่จะเป็นโรคนี้ มากกว่าคนทั่วไป สองถึงสาม เท่า คือในกรณีที่ มีญาติเช่นพ่อแม่เป็นเนี่ย ลูกเนี่ย ลูกหลานเนี่ยก็มีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่า คนทั่วไป สองถึงสาม เท่า ซึ่งมันอาจจะเกิดจากความผิดปกติของสารเคมีในสมอง ความผิดปกติของการหลั่งสารเคมีในสมอง รวมไปถึงผสมผสานไปกับลักษณะนิสัยใจคอ เช่นเครียดง่าย มองตัวเองในแง่ลบ ความรู้สึกในทางลบ ไม่สามารถจัดการความเครียดตัวเองได้ หรืออาจจะเกิดจากการที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์สภาพแวดล้อมภายนอก นะ หรือสถานการณ์ที่จะนำไปสู่ความรู้สึกคิดลบ ความรู้สึกลบๆนะ ซึ่งถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือที่เหมาะสม มันก็จะสะสมจนนำไปสู่การเป็นโรคซึมเศร้าได้ คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะของคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือ depressive disorder เนี่ย depression เนี่ย อันแรกก็คืออารมณ์เปลี่ยนแปลงไปเลย ที่พบบ่อยก็คือกลายเป็นคนคนเศร้าสร้อย สะเทือนใจง่าย ร้องไห้บ่อย เรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆก็ดูจะอ่อนไหวไปหมดนะฮะ บางคนก็อาจจะไม่มีอารมณ์เศร้าที่ชัดเจนก็ได้ แต่ก็จะบอกว่าโอ้เนี่ยจิตใจหม่นหมองรู้สึกไม่แจ่มใสไม่สดชื่นเหมือนเคย นะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกเบื่อหน่ายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ อันที่สองเขาก็จะมีความคิดที่เปลี่ยนไป มองอะไรก็รู้สึกแย่ไปหมด มองชีวิตที่ผ่านมาในอดีตนี่มีแต่ความผิดพลาดความล้มเหลวของตัวเอง ตัวเองไม่ได้เรื่องเลย ดูชีวิตตอนนี้ก็เหมือนกันรู้สึกว่าอะไรอะไรก็แย่ไปหมดเลย ก็ไม่มีใครมาช่วยอะไรได้ ไม่เห็นทางออกมองอนาคตไม่เห็น รู้สึกท้อแท้หมดหวังกับชีวิต อันที่สามสมาธิความจำแย่ลง นะจะหลงลืมง่ายโดยเฉพาะกับเรื่องใหญ่ๆ ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง ทำงานผิดผิดถูกถูกนะ อันนี้คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในคนที่มีภาวะโรคซึมเศร้านะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงไป ความคิดเปลี่ยนแปลงไป และสมาธิความจำเปลี่ยนแปลงไปคือแย่ลง อันที่สี่ก็มีอาการทางร่างกายต่างๆร่วมด้วยได้ ที่พบบ่อยๆก็คือรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีเรี่ยวแรง และมักจะหลับยาก นอนไม่เต็มอิ่ม หลับหลับตื่นตื่น บางคนตื่นเช้านะ ตื่นมาแต่เช้า นอนต่อไม่ได้เลย ตื่นเช้ามืดเลย แล้วนอนต่อไปไม่ได้ ไม่หลับนะ อันที่ห้าความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะ ซึมลงไม่ล่าเริง ส่วนไม่แจ่มใสสดชื่นนะ เหมือนเมื่อก่อน แล้วก็จะเก็บตัวมากขึ้น ไม่ค่อยจะพูดจากับใคร ไม่โอภาปาทีปาศัยกับใคร แล้วบางคนก็อาจจะเป็นคนที่มีใจน้อยอ่อนไหวง่ายนะครับ อันที่หกก็มีอาการผลการทำงานแย่ลง ความรับผิดชอบต่องานลดลง หมดพลังที่จะต่อสู้ ถ้าเป็นนักเรียนก็ผลการเรียนแย่ลงไม่ค่อยสนใจเรียนนะ ไม่อยากจะเรียนนะครับ อันที่เจ็ดก็อาจจะมีอาการโรคจิตได้ โดยเฉพาะในรายที่เป็นรุนแรงเนี่ย ก็อาจจะพบมีอาการของโรคจิตได้ด้วยเหมือนกัน เช่น อาการหลงผิด อาการประสาทหลอนร่วมด้วย คือที่พบบ่อยก็คือจะเชื่อว่า มันมีคนมาคอยแกล้งเนี่ย มีคนมาคอยทำร้ายประสงค์ร้ายมาคอยแกล้งตัว นะ แล้วก็ถ้าหนักก็คือมีหูแว่ว เหมือนมีคนมาคุยด้วย แต่ว่าถ้าไม่ใช่โรคจิต เป็นโรคซึมเศร้าก็มักจะเป็นเพียงชั่วคราวเท่านั้น โดยสรุปเนี่ยอาการของโรคซึมเศร้าก็ ชัดๆนะนะ โดยสรุปอาการของโรคซึมเศร้าก็เบื่อไม่อยากทำอะไรเลย อารมณ์ซึมเศร้าท้อแท้ไม่มีความสุข หลับยากหรือหลับมากเกินไป บางคนหลับยาก บางคนหลับมากเกินไป เหนื่อยง่ายไม่มีแรง มองโลกในแง่ลบนะ คิดลบนะฮะ รู้สึกตัวเองไร้ค่า ไม่มีสมาธิ ใจลอย เชื่องช้ากระสับกระส่ายอยู่ไม่สุขหดหู่ คิดทำร้ายตัวเองหรืออยากตาย อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ทำให้เราต้องรีบวินิจฉัยคนไข้โรคซึมเศร้า เพราะว่าเขาอาจจะนำไปสู่การฆ่าตัวตายนะนี่ก็เป็นเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญจากรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้คนไข้อาจจะซุยไซด์หรือฆ่าตัวตายได้นะฮะ ในทางจิตเวชเนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์ ในการวินิจฉัยโรคซึมเศร้านะก็เหมือนกับโรคจิตเวชอื่นๆนะจะต้องมีเกณฑ์ในการวินิจฉัยนะเกณฑ์ก็จะประกอบไปด้วยหลายๆส่วนทั้งอาการทั้งระยะเวลาทั้งความเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆนะครับ เกณฑ์ในการวินิจฉัยโรคต้องมีอาการดังต่อไปนี้ ห้า อาการหรือมากกว่า ห้า อาการหรือมากกว่าคืออะไรบ้างครับมีอารมณ์ซึมเศร้าแทบทั้งวัน แต่ในเด็กหรือวัยรุ่นอาจจะเป็นลักษณะหงุดหงิดก็ได้นะฮะ อันที่สองคือความสนใจหรือความเพลิดเพลินใจในกิจกรรมต่างๆแทบทั้งหมดเลย ลดลงไปอย่างมาก อย่างมากตลอดทั้งวันด้วย อันที่สามน้ำหนักลดลงหรือเพิ่มขึ้นมาก ก็คือง่ายๆคือน้ำหนักเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนทางมากหรือจะเปลี่ยนทางน้อยก็ได้ ขึ้นไปสักร้อยละห้า ต่อเดือน ร้อยละห้าต่อเดือน หรือมีการเบื่ออาหาร หรือบางคนอาจจะไปในทางเจริญอาหารมากก็ได้ อันที่สี่คือนอนไม่หลับแต่บางคนอาจจะหลับมากเกินไป อันที่ห้ากระวนกระวายอยู่ไม่สุขหรือเชื่องช้าลงอันที่หกอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรงอันที่เจ็ดรู้สึกตนเองไม่มีค่า ไร้ค่านะครับอันที่แปดสมาธิลดลงใจลอยหรือลังเลใจ นะทำอะไรก็ลังเล ละล้าละลังนะลังเลใจไปหมด อันที่เก้า คิดอยากตายคิดเรื่องตายเก้าข้อนี้ มีห้าขึ้นไป มีห้าขึ้นไป เข้าเกณฑ์ตัวแรกละ เกณฑ์ตัวที่สองก็คือมีอาการในข้อตะเกีย ในข้อตะเกีย นะ อย่างน้อย มีอาการ ในข้อตะกี้ในข้อหนึ่งและข้อสองนะฮะ อย่างน้อยหนึ่งข้อข้อหนึ่งก็คือมีอาการซึมเศร้าแทบทั้งวัน ซึ่งในเด็กและวัยรุ่นอาจจะมาด้วยอาการหงุดหงิด ข้อที่สองคือความสนใจหรือความเพลิดเพลินเจริญใจในกิจกรรมต่างๆแทบทั้งหมดลดลงอย่างมากตลอดทั้งวันเนี่ยมีข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยเกณฑ์ข้อที่สองเนี่ยนะมีข้อใดข้อหนึ่งเนี่ยหนึ่งข้อก็โอเคแล้ว แล้วเกณฑ์อันที่สามก็คือ ต้องมีอาการเป็นอยู่นานสองสัปดาห์ขึ้นไปสองสัปดาห์ขึ้นไป สองสัปดาห์ขึ้นไป และต้องมีอาการแบบเนี้ยอยู่เกือบตลอดเวลาในหนึ่งวันแล้วก็แทบทุกวัน ก็คือมียาวอ่ะมีเกือบทั้งวันเกือบทั้งวันและเกือบทุกวัน นะเกือบทั้งวันและเกือบทุกวันนั่นแหละไม่ใช่เป็นเป็นหายหายหรือเป็นเพียงแค่วันสองวัน แล้วก็หายไปกลับมาปกติแล้วก็ไปเป็นใหม่วันสองวันหายไปอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ใช่ต้องเป็นแบบต่อเนื่องนะครับมีอาการแบบต่อเนื่องเกือบทั้งวันแทบทุกวันอันนี้เป็นเกณฑ์สาม สามเกณฑ์ที่สำคัญในการที่จะวินิจฉัย โรคซึมเศร้านะครับโรคซึมเศร้านะซึ่งมีความสำคัญ นะฮะซึ่งในกระบวนการรักษาผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเองนะฮะการรักษาก็ในทางจิตเวชเนี่ยการรักษาก็มีทั้งใช้ยาและไม่ใช้ยา ไอ้ที่ใช้ยาก็อาจจะไปในทางของยาต้านโรคซึมเศร้า นะฮะยาต้านโรคซึมเศร้า antidepressants ยาโรคซึมเศร้า antidepressants เช่นพวกยาพวกโคลมิพรามีนฟลูออกซิตินฟลูโวซามีนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งก็เป็นยาต้านซึมเศร้าแล้วก็อาจจะทำ จิตบำบัดนะฮะแล้วก็กิจกรรม ที่จะทำให้คนไข้นะคือการใช้ยาก็ปรับมาให้ สารเคมีในสมองมันกลับมาปกติแล้วก็การใช้จิตบำบัดหรือกิจกรรม อื่นๆที่เข้าเสริมเข้าไปก็จะทำให้คนไข้กลับมารู้สึกถึงความปกติการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตอย่างมีปกติรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นการที่สำคัญของการ จัดการเรื่องโรคซึมเศร้าก็คือต้องวินิจฉัยให้เร็ว วินิจฉัยให้เร็วให้การรักษาเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้คนไข้เนี่ยไป มีการซุยไซด์หรือฆ่าตัวตายนะอันนี้ก็จะเป็นเป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงนะน่ากังวลนะครับเพราะว่าที่เขาคิดเรื่องตายคิดอยากตาย นะเกิดอาการที่รู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่าส่วนหนึ่งมันเกิดจากความผิดปกติของสารเคมีที่อยู่ในสมองหรือพวกสาร neurotransmitter สารสื่อประสาทในสมองนะการให้ยารักษาและการทำกระบวนการรักษาที่เหมาะสมอันนี้ก็จะช่วยให้คนไข้กลับมาอยู่ในสังคมได้อย่างปกติได้แล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกตินะครับ
ซึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะกด subscribe ไว้ด้วยนะครับและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ